สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตรงกับวันที่เก้านะครับผมวันที่เก้าเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเตรียมตัวกลับไปฉลองสงกรานต์แล้วหรือยังเอ่ย <laughs> แอดมินก็เตรียมตัวแล้วแหละแต่ตอนแรกนะครับว่าจะกลับบ้าน จะกลับบ้านเกิดที่ศรีสะเกษ แต่ด้วยสภาพร่างกายแล้วก็โอ้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็ไม่สบายนะครับ ก็ต้อง น่าจะพักก่อน <laughs> พักการเดินทางก็อาจจะฉลองสงกรานต์อยู่แถวๆนี้นะครับนั่งทำ คลิปแล้วก็ดูผลฟุตบอลอยู่แถวๆนี้แล้วก็ หรืออาจจะไปเที่ยวใกล้ๆนะครับขอให้มีความสุขนะครับทุกท่านขอให้มีความสุขนะครับอ่ะเข้าเรื่องเข้าราวนิดนึงนะครับ ฟุตบอล โปรแกรมแปดทีม เอ เอฟ ซี ก็คือถ้วยใหญ่ของเอเชียนะครับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทคัพนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็จะคิกออฟในกันนู้น ปลายเดือนนี้แหละปลายเดือน April หรือเดือนเมษายนนะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับสามวันนะครับ เตะกัน สามวันนี้ก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายครับไม่มีเลขหนึ่งเลขสองนะครับนัดเดียวจบนะครับและเตะที่สนามเป็นกลางที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ มีทีมตัวแทนจากไทยลีกเราก็อย่างที่ทราบกันนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้ต้องขอบคุณบุรีรัมย์เลยทำให้คะแนน ranking ค่าสัมประสิทธิ์ในฤดูกาลหน้าเนี่ย ไทยลีก แซง แซงลีกจีนว่างั้นครับ แซงลีกซุปเปอร์ลีกจีน ก็จะส่งผลให้การเข้า รอบ อัตโนมัติโดยไม่ต้องไปเพย์องเพย์ออฟนะครับก็จะ อาจจะเป็นสองทีมโดยอัตโนมัติหรืออาจเป็นเพย์ออฟหนึ่งทีมรวมเป็นสามทีมอะไรประมาณนี้สามบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งอะไรก็ว่าไปรวมทั้ง เอ ซี แอล ด้วยนะครับ ที่ไทยลีกเราได้เข้าไปสามทีมถึงแม้ว่าจะตกรอบรอบสิบหกก็ก็ตามเหอะแต่ว่านั่นคือเป็นการชงคะแนนให้ไทยลีก ยกระดับเพิ่มขึ้นนะครับนั่นนั่นคือ ถ้วยเอเชียนะครับ เรามาดูนะครับแปดทีมสุดท้ายอัลฮิลาลนะครับ วันศุกร์ที่ยี่สิบห้าเมษายนถ้าตรงเวลาในประเทศไทยก็ห้าทุ่มครึ่ง ต้อนรับการมาเยือนของกวางจูนะครับ รอบเดียวจบนะครับอัลฮิลาลก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนั่นแหละไปอ่า แล้วก็นี่คือคู่แรกแล้วคู่ที่สองแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งนะครับห้าทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับอันอาลีนะครับต้อนรับ การมาถือว่าต้อนรับการมาเยือนนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพราะว่าสนามที่เป็นกลางของเขาที่ว่าไว้นะมันคือสนามเหย้าของอันอาลีเออ ก็ ส่งมีนัดเนี้ยส่งกำลังใจให้บุรีรัมย์ให้เอาชนะทีม ของเฟอร์มิโนสังกัดอยู่ให้ได้นะครับนัดเดียวจบนะครับ เสมอต่อเวลาต่อเวลาเสร็จยิงจุดโทษเลยฮะหากยังเสมอกันอีกนะครับห้าทุ่มครึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับติดตามรับชมด้วยกันนะครับ อีกสองอาทิตย์ คู่ที่สาม จะเตะกันในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนตีสองครึ่งนะครับโยโกฮาม่าแมรินอสต้อนรับการมาเยือนของเอา เอานัดริยาดนะครับไม่ใช่ว่าต้อนรับการมาเยือนเราก็เตะอยู่ในซาอุนะครับแต่ว่าขึ้นจั่วก่อนว่าโยโกฮาม่าก็ สมมุติว่าโยโกฮาม่าแมรินอสเป็นเป็นเจ้าบ้านก็แล้วกันนะครับอ่าเรามาดูฟอร์มโรนัลโดแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับอาจะสุดปังแค่ไหนอ่า เริ่มเห็นเงาแล้วเอออยากให้ เอาฮิลาน เขาเรียกว่าโทษทีนะครับอยากให้อันนัสเซอร์ในพบกับบุรีรัมย์ในรอบสี่ทีมสุดท้ายจริงๆครับอยากเป็นอยากให้เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ แล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับอ่าตอนตอนรับอันวัดนะครับก็ก็ เอาอีกแล้วแหละก็คือคาวาซากิจริงๆก็เตะอยู่ในซาอุดีอาระเบีย <laughs> ก็เตะอยู่ที่ซาอุดีอาระเบียทั้งหมดนะครับ อ่าไม่มีไม่มีเลขสองนะครับมีเลขแรกในวัดกันไปเลยนะครับอ่าใครแพ้คัดออกเลยอ่าแล้วก็สี่ทีม อ่าก็จะได้สี่ทีมในวันดังกล่าวในช่วงวันเวลาดังกล่าววันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยฮะเราก็จะทราบนะครับ ก็จะเตะสองช่วงนะครับวันอาทิตย์เนี่ยครับตีสองครึ่งนะก็ค่ำคืนวันเสาร์นะครับเลยมาก็วันอาทิตย์แล้วแล้วก็เวลาปกติก็คือห้าทุ่มครึ่งของวันอาทิตย์นะครับ นี่คือตารางอ่าแปดทีมสุดท้าย เอ ซี แอล นะครับอ่าอีลิทคัพนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับโปรดติดตามชมนะครับตัวแทนจากไทยลีกเราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปราสาทสายฟ้าจะได้เข้ารอบสี่ ทีมสุดท้ายหรือไม่ รับชมเชียร์ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ